สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมารีวิวนะคะ ตัวเครื่องดูดสั่นกระเบื้องไร้สายนะคะ ของยี่ห้อ ONSEN นะคะ ตัวนี้นะคะปรับได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ ของการสั่นนะคะแถมตัวนี้มีระดับน้ำมาให้ด้วยนะคะ จะได้แบบแม่นยำขึ้นนะวิธีการใช้งานไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้งานให้ดูอ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาลองดูตัวนี้กันตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบดูดนะคะ ก็คือเวลาดูดกระเบื้องนะคะ เราแค่อย่างนี้ประกบลงไปแล้วกดนะคะ แล้วเราก็ยกขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวล็อกเหมือนกันแล้วแต่จะล็อกก็ได้นี่จะได้ไม่ต้องเมื่อยมือนะคะ อ่ะเสร็จปุ๊บตัวนี้อ่ะมาดูการสั่นเวลาที่เราปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถสั่นก็ได้นะคะ ให้มันแบบเข้าร่องจะได้ไม่ต้องแบบเกยกันนะคะ ก็คือวิธีการใช้งานเรากดตรงนี้กดเปิด แล้วก็มีระดับ 1 2 3 4 5 เลย ตรงนี้เป็นตัวกดสั่นเนี่ยค่ะนี่เบอร์ 1 2 ก็จะเริ่มแรงขึ้น 3เนี่ยค่ะแรง อ่ะ4คือมันก็ยิ่งแรงเลยค่ะ เบอร์ 5เนี่ยแรงมากๆเลยนะคะ ฟังจากเสียงเมื่อกี้ มันดังมากๆเลยค่ะ คือก็ทำให้แบบมันระนาบเดียวกันเนาะเวลาแบบว่าปูกระเบื้องเนาะ โอเค แล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมีถ่านนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ก่อนนะคะ รุ่นเก่าๆมันจะเป็นถ่านทรงสามเหลี่ยมจะใช้ได้นานขึ้นนะคะ พร้อมที่ชาร์จนะคะ แล้วก็มีตัวกล่อง เป็นแบบถุงผ้านะคะ เก็บก็คือเป็นอย่างดีไม่ได้เป็นกล่องเป็นถุงผ้าแล้วก็หิ้วสะดวกสบายนะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวเราสาธิตการใช้งานกันให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามายกกระเบื้องกันให้ดูนะคะ นี่เป็นไซส์60 x 60นะคะ นี่นะแค่อย่างนี้แล้วก็กดบีบนะคะ ดูนะโอ้โหสบายสบายนะคะ นี่นะคะ วางที่เดิม จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะ ที่ยกตัวกระเบื้องนะคะ ที่แบบใหญ่ๆเลย60 x 60นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูสเปคกันอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อ ONSEN นะคะ ตามที่บอกแล้วก็ตัวนี้ยกได้ถึง 75 กิโลนะคะ ความถี่ของการสั่นนะคะ0ถึง 10,000 รอบต่อนาทีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสั่งซื้อยังไงนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ